คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGN Podcast เมื่อพูดถึงความสมดุลของชีวิต ทำให้เราหวนคิดถึงชีวิตของผู้หญิงสองคน ที่เราเองก็อาจจะเป็นอย่างที่เธอเป็นเช่นกันนะครับ คือนางมารทาและนางมารี ที่ครั้งหนึ่งที่พระเยซูกับเหล่าสาวกไปเยี่ยมเธอที่บ้าน โดยธรรมเนียมปฏิบัติของคนตะวันออกกลางก็ต้องต้อนรับขับสู้อย่างดี นางมารทาก็ได้ทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็งด้วยความเหนื่อยล้า เพราะต้องทำการจัดเตรียมอาหารเลี้ยงดูแขกที่มาที่บ้านหลายคน อาจจะทำให้เธอหมดแรง ทำงานไม่เสร็จสักที แล้วหันมาพบว่าน้องสาวของเธอแทนที่จะมาช่วยกันดูแลจัดแจงสิ่งที่จำเป็น ขนม อาหาร น้ำต้อนรับแขก กลับนั่งฟังพระเยซูอยู่ที่พระบาทของพระองค์ แล้วเธอก็ฟิวขาด หันไปตำหนิพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่สนพระทัยหรือที่น้องสาวของข้าพระองค์ปล่อยให้ข้าพระองค์ปรนนิบัติอยู่คนเดียว ขอพระองค์สั่งน้องให้มาช่วยข้าพระองค์ด้วย พูดง่ายๆเลยนะครับ พระองค์ no สน no care ที่ให้เธอทำงานคนเดียว สั่งน้องสาวให้มาช่วยโดยด่วน แต่สิ่งที่เราได้ยินพระเยซูตอบสนองคือ มารทา มารทาเอ๋ย เธอกระวนกระวายและร้อนใจหลายอย่างเหลือเกิน สิ่งที่จำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว และมารีก็เลือกเอาส่วนที่ดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ น่าสนใจมากนะครับ ที่พระเยซูทรงให้ความสำคัญกับสิ่งที่มารีทำมากกว่า คือการที่ได้นั่งใกล้พระบาทของพระองค์ ฟังสิ่งที่พระองค์จะตรัสสอน ซึ่งบางทีพระองค์ก็ไม่ได้สนใจธรรมเนียมปฏิบัติของคนปาเลสไตน์ที่ต้องเลี้ยงดูแขกเช่นนี้ การรับใช้เป็นสิ่งที่ดี แต่การได้ใกล้ชิดกับบุคคลที่ได้รับใช้ก็สำคัญ อย่าให้เราเป็นเหมือนนางมารทาที่รับใช้จนเราหมดแรง แล้วก็เริ่มพานใส่คนอื่น จนกระทั่งต่อว่าหรือบ่นกับพระองค์ว่าโนสนโนแคร์ตัวเรา แล้วเราก็ burnout แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าก็ให้เราสนใจที่จะอยู่ใกล้ชิดพระองค์ นมัสการ อธิษฐานกับพระองค์แค่อย่างเดียว โดยที่เราไม่ได้สนใจที่จะออกไปปรนนิบัติรับใช้พระองค์แต่อย่างใดนะครับ กลายเป็นคนที่สนใจที่จะรับแต่พระพรจากพระเจ้า และไม่คิดที่จะแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นกับผู้อื่นเลยนะครับ ดังนั้นเราไม่ได้ปฏิเสธมารทาว่าไม่ดี และยกย่องมารีว่าดีกว่า แต่เราต้องการทั้งสองคนมาอยู่ในชีวิตของเรา เหมือนภาพของไม้กางเขนที่มีไม้อยู่ทั้งสองแนว คือแนวตั้งซึ่งเป็นความสัมพันธ์กับพระเจ้า และแนวนอนเป็นความสัมพันธ์กับมนุษย์ พระองค์ต้องการให้เรามีความสัมพันธ์กับพระองค์อย่างถูกต้อง ไม่ใช่แค่เพียงเจ้านายที่สั่งให้ลูกน้องต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ แต่ทรงเป็นบุคคลที่เป็นที่รักที่เราอยากอยู่ใกล้ นั่งสนทนาแช่ตัวอยู่นานๆเพราะยามใดที่เรามีความปรารถนาที่จะเป็นนักปฏิบัติทำทุกสิ่งให้บรรลุวัตถุประสงค์ตึงเครียดอยู่ตลอดเวลา ความสุขของชีวิตก็ขาดหายไป สร้างบรรยากาศแห่งความตึงเครียดให้คนรอบข้างกลายเป็นบุคคลที่เป็นพิษใครๆก็ไม่อยากอยู่ใกล้ โดดเดี่ยวจนในที่สุดต้องออกไปจากสังคม แต่ถ้าเรามัวแต่สนใจสิ่งที่จะมาเติมเต็มความสุขสงบในใจเพียงลำพังจนไม่อยากจะออกไปพบปะผู้คนมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ชีวิตของเราก็จะเหี่ยวเฉาลงไปเพราะพระเจ้าไม่ได้สร้างเราให้ดำรงชีวิตอยู่เพียงลำพัง พระองค์ให้เราได้รับพระพรเพื่อที่จะแบ่งปันพระพรให้กับคนรอบข้างนะครับ ดังนั้นก่อนนอนในคืนนี้เราลองมาทบทวนดีไหมครับว่าเรามีแนวโน้มที่จะเอียงไปข้างไหนมากกว่ากันเป็นมารทาที่กำลังเหน็ดเหนื่อยอ่อนใจในการทำงานรับใช้จนอยากจะบ่นพานคนรอบข้างไปทั่วแม้แต่พระเจ้า หรือเป็นมารีที่สนใจที่จะอยู่แต่ใน safe zone อธิษฐานนมัสการส่วนตัวไม่ได้สนใจที่จะออกไปทำงานรับใช้ ให้เรากลับมาสู่จุดสมดุลที่เราทำงานรับใช้พระเจ้าโดยมีการจัดสรรเวลาที่มีเวลาคุณภาพกับพระเจ้าซึ่งเป็นการเติมพลังให้เราออกไปรับใช้อย่างมีความสุขเพราะได้สัมผัสกับฤทธิ์อำนาจพระสิริและความรักของพระองค์เมื่อได้อยู่ใกล้พระองค์นะครับ แล้วทำให้การรับใช้ยิ่งเกิดผลมากขึ้นเพราะทำด้วยใจฟูและเหนื่อยน้อยลง นี่แหละสมดุลชีวิตที่เราต้องการ ขอขอบพระคุณเรื่องราวดีๆจากอาจารย์ประวิทย์ในคืนนี้ครับ หนุนใจผมอย่างมากเพราะผมเองก็เคยเป็นทั้งมารทาที่เอาแต่ทำงานไม่สนใจใครและก็เคยเป็นมารีที่อยู่แต่ในพื้นที่ปลอดภัยครับ และก็ต้องยอมรับว่ามีบางครั้งที่ผมก็เผลอเทข้างเทเอียงลงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ เราค่อยๆจัดสมดุลชีวิตของเราไป ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆให้เวลากับงานที่ทำและให้พระองค์ทรงนำคุณในการทำงานนั้นๆด้วย พอเหนื่อยก็พักและใช้เวลาคุณภาพกับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยครับ แบบนี้ยังไงก็สมดุลครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้ครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทาง CGN podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ